สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยมประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้แก่ เจ้าของเพลงมาเล่มาเล่ คุณเป้อารักษ์มาสุภาพบุรุษจากอัลบั้มออโต้อีโรติกสังกัดสมอลรูมครับ
ขอเชิญคุณเป้ขึ้นมารับรางวัลเลยนะคะ
มาเร็วมาเร็ว
ถือว่าเป็น
มาเร็วคุณเป้
ถือว่าเป็นอัลบั้มแรกในชีวิตนะ แล้วเป็นอัลบั้มที่ทำคนเดียวด้วย
ทำเองหมดเลย
เองกับมือนะ ไม่ต้องแต่งตัวนะ แต่เป้จริง
ไม่คอนเซ็ปต์ในวันนี้เขาบอกว่าต้องแต่งลายดอก
ๆลายดอกวันนี้ก็เต็มที่มากนะอ่ารับรางวัลเลยค่ะ
อ่า
น่ารัก
สวัสดีครับ รางวัลทางนู้นครับ นี่นะฮะ
ต้องดีกับแม่มากๆเลยนะ
คนที่ได้เมื่อปีที่แล้วเป็นธรรมเนียมนะครับก็จะมามอบให้กับคนที่ได้ในปีนี้นะฮะ
ใช่ อ่า รับช่อดอกไม้จากสาว
ขอบคุณผู้มอบรางวัลแล้วก็คนที่มอบช่อดอกไม้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ซีทเวนตี้ After ขอบคุณมากนะคะ ขอให้เป้กล่าวอะไรสักเล็กน้อยบนเวทีหน่อยนะคะ อัลบั้มแรกนี้
เออความจริงผมไม่อยากกล่าวเล็กน้อยอะผมอยากกล่าวยาวๆครับแต่ว่าเวลาจะหมดได้นะครับขอบคุณ Small Room มากครับขอบคุณพ่อขอบคุณแม่ขอบคุณพี่รุ่งขอบคุณนกขอบคุณอัดขอบคุณก้อยขอบคุณรินขอบคุณแบงค์ขอบคุณเสนอครับผม ก็ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะครับแล้วก็อยากจะให้ทุกคนนะครับลองไปหาออโต้อีโรติกมาฟังนะครับเพลงเจ๋งกว่ามาเลมีเยอะมากขอบคุณสำหรับรางวัลนี้ครับปีหน้าจะออกปีนี้จะออกอีกชุดหนึ่งครับฝากด้วยครับผมขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ขอบคุณนะคะ น่ารักนะคะ
ขอบคุณมากครับ
อ่าศิลปินชายผ่านไปแล้วค่ะเปอร์
มาต่อด้วยรางวัลต่อไปนะครับประเภทสุภาพสตรีกันบ้าง
ปีนี้ให้รางวัลต้อนรับปีใหม่กันเลยนะถือว่าเป็นปีที่ดี
แล้วเมื่อปลายปีที่ผ่านมาก็มีคอนเสิร์ตใหญ่ของพวกเขาไปด้วยนะครับ
ใช่แล้วนะคะ ปีนี้ต้องรอลุ้นว่าจะได้รางวัลอะไรอื่นๆอีกหรือเปล่านะคะ เชิญรับรางวัลเลยค่ะ
รับช่อดอกไม้ด้วยนะครับขอเชิญรับช่อดอกไม้ด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ช่อดอกไม้ครับรับช่อดอกไม้ด้วยครับ
ค่ะ
แล้วกล่าวอะไรสักเล็กน้อยครับใครจะเป็นตัวแทน อ่าพี่ตูนนะฮะ
ขอบคุณ ทีมงานคมชัดลึกแล้วก็ทีมคณะกรรมการทุกคนคมชัดลึกอะวอร์ดครั้งนี้นะครับผมก็ อัลบั้มที่ห้าของ Body Slam ยิ่งทำ อัลบั้มตัวเลขมากขึ้นเรื่อยๆยิ่งยากมากขึ้นเรื่อยๆยิ่ง ข้อมูลต่างๆถูกใช้ เรื่องราวต่างๆถูกพูดถูกร้องไปค่อนข้างเยอะแต่กำลังใจที่ดี ที่ ระหว่างทางที่ทำให้พวกเรายังตั้งใจทำงานแล้วก็อยากทำงานออกมาให้ดีที่สุดในแต่ละอัลบั้มก็คือ รางวัล รางวัลนี้ขอบคุณคมชัดลึกอะวอร์ดขอบคุณมากครับ
ขอบคุณบอดี้สแลมนะคะ
ขอขอบคุณผู มอบช่อดอกไม้แล้วก็คุณมามอบรางวัลด้วยนะครับ The Richman Toy แล้วก็วง
ค่ะ
The Most ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปแล้วกันนะคะ นี่ตอนนี้นะคะ ผ่านไปกี่รางวัลแล้วไม่รู้เนาะห้ารางวัลแล้วอ่ะ
อ่า ถ้าห้ารางวัลนี่หมายความว่าเหลือเพียงแค่สองรางวัลอ่ะ
สองรางวัลที่ต้องลุ้นกันต่อไปนะคะ
ครับผม
ตอนนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยเราอยากจะประกาศต่อเลย เพราะว่ารางวัลนี้ก็เป็นรางวัลที่หลายคนนี่แบบโอ้โหใครจะเป็นคนที่ได้รางวัลนี้ไปเพราะว่าเพลงแต่ละเพลงที่ออกมาตลอดทุกปีเนี่ยนะคะมีเป็นร้อยเป็นพันเพลงจริงๆแล้วสำหรับรางวัลนี้นะคะ
ครับ เยอะมาก
ให้ไปเลยกับรางวัลเพลงยอดเยี่ยมนะคะ ใครจะเป็นผู้เข้าชิงบ้างนะคะ เราไปชม วี ที อาร์ กันเลยค่ะ
เชิญครับ